พูดคุยกันเลยนะคะ กับอาจารย์ถังค่ะ คุณพงษ์ศักดิ์สกุลทักษิณ ผู้จัดการบริษัทวิจัยและพัฒนานโยบาย พี อาร์ ดี จำกัด อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ถัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ๆน้องๆไรเดอร์เนี่ย คือตอนนี้ถ้าพูดถึงงานของงานของพวกเขาเนี่ย มันมีการปรับเปลี่ยนหรือมีอะไรที่อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพของเขาบ้างไหมคะอาจารย์ถัง
อย่างที่ตอนช่วงตอนช่วงโควิดเนี่ยก็เหมือนเป็น full time จำนวนมากเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนพอโควิดมันซาลงใช่ไหมครับรูปแบบการมาทำไรเดอร์เนี่ยก็อาจจะกลายเป็น part time ก็คือเป็น part time มากขึ้นแล้วก็ในขณะที่คนที่เป็น full time ก็หฤหรรษ์อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะว่าหฤหรรษ์เพราะว่าต้องเผชิญกับความเสี่ยงบนท้องถนนแล้วก็ไหนจะเผชิญกับความเสี่ยงกับความกดดันจากหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นจากแพลตฟอร์มจากร้านค้าจากลูกค้าอะไรเงี้ยครับก็ยังคงเผชิญอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ยังก็ยังคงยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็ในขณะที่บางส่วนก็อาจจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมก็ได้ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าไรเดอร์ก็พยายามปรับตัวครับในขณะเดียวกันก็เริ่มมีทางเลือกผมคิดว่ามันเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นเช่นถ้าเราจะเห็นก็คือว่าอาจจะไม่ใช่เป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มที่อ่ามีการให้ไรเดอร์เนี่ยไปส่งอาหารเนาะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันมีชุมชนเนี่ยที่เขาเริ่มรับส่งอาหารเนี่ยเหมือนไปรอคิวครับเหมือนไปรอต่อคิวแล้วเขาก็ส่งกระจายของให้กับคนที่สั่งคิวก็คือเหมือนลัดขั้นตอนกลายเป็นไรเดอร์มาพบประชาชนอันนี้เป็นอันนี้เป็นทางเลือกแรกเนาะยังมีอีกสองทางเลือกกับรูปแบบที่สองเนี่ยที่ผมเห็นก็คือในรูปแบบของการส่งต่อจากแหล่งผลิตโดยตรงเช่นจากสวนเกษตรอะไรเงี้ยครับจากสวนเกษตรเนี่ยส่งตรงไปถึงลูกค้าเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นโมเดลของภาคเกษตรที่ลดขั้นตอนไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลางก็คืออ่าคนขายไอ้คนผลิตเนี่ยคนปลูกเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็ส่งมือถึงลูกค้าเลยเป็นผักปลอดสารก็ดีหรือเป็นผักจากพืชไร่อะไรเงี้ยก็ได้อันนี้ผมคิดว่าโมเดลนี้ก็น่าสนใจแล้วก็มีหลายคนทำครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
และนี่คืออันที่สองเนาะแล้วก็อีกอันที่สามเนี่ยก็คือสสสก็
ค่ะ
support ครับก็คือเรื่องตามสั่งตามส่งครับเป็นรูปแบบของการสร้างเศรษฐกิจสมานฉันท์ให้ไรเดอร์ลูกไรเดอร์ร้านค้าแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยร่วมกันกำหนดราคาแล้วก็รูปแบบการส่งอาหารส่งของกันซึ่งมีทั้งไรเดอร์แล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยร่วมในโครงการตามสั่งตามส่งด้วยซึ่งตอนนี้มีในกทมนะครับแล้วก็มีในบางจังหวัดเขตเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นทางเลือกสามอันที่ผมคิดว่าไรเดอร์เนี่ยกำลังเริ่มมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม ทีนี้พอเรามองว่าไรเดอร์มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นเนี่ยมันมันจะทำให้ส่งผลยังไงกับเรื่องของของสุขภาวะของเขาบ้างไหมคะ
ว่าความ ต่อเนื่องของอาชีพเนี่ย ความต่อเนื่องอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักเนี่ย มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้เนี่ยมากขึ้น พอมันมองเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เนี่ย ไอ้การใช้ชีวิตเพื่อแสวงหารายได้ของเขาเนี่ย มันก็อาจจะ อ่า เริ่มหันกลับมามองตัวเองมากขึ้นสำหรับผมนะ เพราะมันไม่ ไม่ถูกบีบรัด ไม่ถูกข้อกังขาแบบที่ทุกคนมีข้อสงสัยเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่เริ่มโปร่งใสมากขึ้น มันเป็นโมเดลธุรกิจที่โปร่งใสมากขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่คำว่าโปร่งใสเนาะ เป็นโมเดลธุรกิจที่เป็นธรรมมากขึ้นดีกว่า เป็นธรรมมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเหมือนกับช่วยทำให้เขาเริ่มไม่ต้องกังวลเรื่องการทำมาอาชีพแหละ ก็เริ่ม เริ่มแบ่งเวลามาดูแลตัวเองบ้างแหละ แบ่งเวลามาให้ครอบครัวบ้างแหละ มันอาจจะทำให้บรรยากาศสุขภาพดีขึ้นครับ
อืม
บรรยากาศสุขภาพเนาะครับ
แล้วอย่าง แล้วอย่างงานที่อาจารย์ถังทำกับเรื่องของสุขภาพของ ของไรเดอร์เนี่ย จนตอนนี้เราพบข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราก็พบว่าไอ้ความปัญ ไอ้ความปัญหาเหล่านี้เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือความต้องการเรื่องจำนวน จำนวนเงินที่ต้องการในได้ในแต่ละวันใช่ไหมครับ เราก็กลับไปที่ตัว ตัวกำหนดที่ทำให้เขาต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้เนาะ ไม่ใช่เพราะว่าเขา ไม่ใช่เพราะแค่เขาเป็นไรเดอร์เนาะ แต่เพราะเขาต้องการเงินผ่านอาชีพไรเดอร์เนี่ย มันก็เลยทำให้เหมือนเราก็เลยหันกลับไปมองว่า เออเว้ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัญหาอันนึงก็คือการหารายได้นั่นเอง เราก็มองว่าเฮ้ยเราจะเอาเรื่องการหารายได้เนี่ยกับ กับ อ่า กับสุขภาพเนี่ยมาเจอกันได้ยังไง มันก็เคยเป็น มันก็เลยเป็นคำถามที่พวกเรามานั่งคุยกันว่า เราจะทำยังไงให้การ อ่า เลี้ยงปาก เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยกับสุขภาพเนี่ยมาเจอกัน เนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเห็นโมเดลทางสุขภาพไปด้วยกัน
อืม
ก็คือเริ่ม เราก็เลยอยากจะเห็นว่าเออเนี่ย นอกจากเขาหันกลับดูแลสุขภาพตัวเองได้แล้วเนี่ย เขาก็น่าจะได้ประโยชน์จากการที่เขาดูแลสุขภาพโดยการได้เงินได้ทองด้วยอ่ะ เออ มันก็เลยเป็นข้อต่อระหว่างดูแลตัวเอง
อืมอืม
แล้วก็เริ่มที่จะมาเหมือนกับดูแลกระเป๋าตัวเองด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้แบบเหมือนวินวินครับ
อืม ค่ะ
วินวินทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะ เรา เรา เราจูงใจให้เขาหันมาดูแลสุขภาพในขณะที่เขาหารายได้ยังไง เพราะว่าโดยมุมของคนทำงานแบบนี้แล้ว เอ้ย คุณหญิงก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันเนี่ย มุมของเราเราก็จะแบบว่าเอาเงินไว้ก่อน <laughs> เอาเงินไว้ก่อนนะ เอ่อ แล้วเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่อยเอาก็ ก็ดูแลกันไปตาม ตามสภาพแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยอาจารย์ทำ ทำงานกับทัศนคติตรงนี้ยังไงบ้างคะ ในการที่เขาได้เห็นทั้งสองอย่างเนี่ยคู่กันไปด้วยนะคะ
รูปแบบการมาทำเพื่อตัวเองเนี่ยมันใช้เวลาน้อยที่สุด แล้วก็กระทบกับการทำงานของเขาให้น้อยที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดการ มีค่าสูญเสียตรงนี้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำให้ต้องทุกอย่างต้องกระชับตรงประเด็นแล้วก็ถ้าเราหาโอกาสในการได้มาซึ่งเงินหรือของของชำร่วยอะไรให้เขาได้เนี่ยเราก็จะ support ตรงนั้นเลยเพื่อให้เอาไปใช้สำหรับชดเชยการเสียเวลาของเขาอันนี้คือสิ่งที่เอ้ยเราเราลองพยายามทำเนาะแล้วก็จากเดิมที่เราเคยใช้ใช้ของชำร่วยเนาะใช้ของชำร่วยแล้วก็พวกค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆที่เราพอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผ่านมาสู่การที่เขามองว่า ถ้าเกิดมาร่วมขบวนการกับเราเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสในการได้มาซึ่งอ่า เงินด้วย
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ถัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นับเราด้วยคน